รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับรายการโดยความร่วมมือนะครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆแห่งคำว่าคุณธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลกลุ่มบุคคลหรือว่าชุมชนครับที่ได้มีการขับเคลื่อนชุมชนของตัวเองด้วยคุณธรรมแล้วก็สร้างประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นนะครับกลับกลายเป็นสังคมที่มีคุณธรรมอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับโดยทุกๆคนเลยครับคุณผู้ชมครับพูดถึงวันนี้เองนะครับหากเราอยากจะทำให้สังคมของเราครับอยากจะทำให้ชุมชนของเรานั้นมีความสุขหลากหลายประเด็นด้วยกันนะครับบางคนมองว่าต้องการสิ่งที่เกิดจากภายนอกนะครับนำมาสร้างสุขให้กับคนในภายในแต่เชื่อไหมครับว่าบางครั้งบางทีครับไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นถิ่นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้เป็นภูมิปัญญาต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนของตัวเองเราสามารถที่จะนำมาสร้างสุขให้เกิดขึ้นกับชุมชนของตัวเองและสุขนี้ครับจะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนแน่นอนครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับว่าการสร้างสุขในชุมชนนั้นทำได้อย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้ครับเราอยู่กับทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมปรารถนาวงศ์บุญหนักครับหัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ พูดถึงเรื่องของชุมชนสร้างสุขทุกชุมชนเนี่ยเราอยากให้ทุกคนมีความสุขอยู่แล้วนะครับอยู่ร่วมกันเวลาที่ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับลงไปถ่ายทอดเรื่องราวของคำว่าคุณธรรมเนี่ยเราก็จะมองเห็นแล้วครับว่าในแต่ละชุมชนนั้นเขามีวิถีอย่างไรแล้วก็พยายามที่จะปลูกฝังคุณธรรมควบคู่กับวิถีที่เขาเป็นอยู่ด้วยอย่างเช่นโรงเรียนที่เรากำลังจะคุยกันนะครับว่าเป็นโรงเรียนในชุมชน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เอ่อเราอาจจะมองไปถึงคำว่าโรงเรียนอาจจะเป็นเด็กเยาวชนหรือเปล่าหรือว่าเป็นใครหรือเปล่านะครับอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดนึงครับ
ได้ค่ะ จริงๆต้องพูดถึงการสร้างสุขก่อนนะคะเพราะว่าเป้าหมายของการเกิดความสุขเนี่ยที่ศูนย์คุณธรรมส่งเสริมเผอิญตัวพี่เองได้มีโอกาสทำงานให้ศูนย์คุณธรรมเมื่อปีที่ผ่านมาด้วย
ครับ ครับ
เราพบว่าความสุขที่ มีเนี่ยณวันนี้เป็นความสุขที่เกิดขึ้นค่ะแล้วเกิดขึ้นเองภายใต้บริบทของชุมชนท้องถิ่นท้องที่นั้นๆเลย
เออ ครับ
เพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่พี่ทำงานร่วมกับชุมชนมาจะพบเห็นเลยว่าทุกคราวที่เข้ามาเจอกันด้วยระบบ
อืม ครับ
ออนไลน์แบบซูมทุกคนจะพกพาเอาความสุขเป็นความสุขที่ทุกคนได้ทำสิ่งที่ดีงามให้กับชุมชนแล้วก็เอาความสุขเหล่านั้นนะคะมาแลกเปลี่ยนกัน
อืม ครับ
นะคะ
ภาษาเขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านเนี่ยพูดกันจริงๆนะคือความสุขที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่ความสุขที่ที่เราเสแสร้งขึ้นมาเนาะเออว่ามันคือสุขอะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ไม่เลยค่ะเพราะว่าที่พี่ยืนยันกับน้องอาร์ตได้ก็คือว่าทุกชุมชนที่มาเนี่ยมาจากต่างที่ต่างทิศเลยนะคะ
ครับ อืม
บางท่านนี่อยู่ไกลถึงพัทลุง
ครับ
นะคะอยู่ไกลลงไปถึงประจวบแต่บางท่านก็อยู่บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดบางท่านอยู่กาญจนบุรี
อืม ครับ
บางคนบางชุมชนอยู่กทมนี่เอง
อืม
แต่ทั้งหมายทั้งมวลเมื่อมารวมกันนะคะเหมือนมันถูกจูนหรือเชื่อมโยงกันมาด้วยความสุขที่ก่อเกิดจากการมีคุณธรรม
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าศูนย์คุณธรรมเองเนี่ยไปบ่มเพาะแล้วขับเคลื่อนเราเรียกว่าชุมชนสร้างสุขคุณธรรม
อืม ครับ
แล้วภายใต้เงื่อนไขเนี่ยค่ะเมื่อผ่านมาในช่วงระยะหนึ่งทุกชุมชนก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม อื
ตัวเองเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีความคิดที่อยากจะเอาความสุขที่ดีๆมาแลกเปลี่ยนกัน
ม อืม จุดเนี้ยแหละฮะเขาเรียกว่าระเบิดจากภายในจริงๆนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยอยากให้อาจารย์สะท้อนสักนิดนึงครับสภาพสังคมอาอาจจะเป็นช่วงยุคหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ที่แต่ละชุมชนน่ะโหยหาความสุขกันแต่ก็มองไปว่าเราต้องการปัจจัยจากภายนอก
อ่า ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมฮะมาสร้างสุขให้กับตัวเราเองอะมันไม่ได้เกิดความยั่งยืนเลยครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ค่ะ
ครับ
จริงๆมิตินี้มันเกิดขึ้นจากอย่างนี้ค่ะน้องมันมีปัจจัยภายนอกที่ไปทำให้เขาต้องคิดอย่างนั้นเพราะว่าเขาอยู่ในชุมชนอยู่ดีๆ
อืม ครับ
แล้วสภาพบริบทสังคมภายนอกมันส่งผลเข้าไปเอาง่ายๆเลยลูกหลานของเขานั่นแหละเป็นตัวทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านในเชิงความคิด
อืมครับ อา เปลี่ยนแปลงอ๋อ ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
เพราะว่าอย่างเช่นแบบออกไปนอกชุมชนไปเรียนต่างเมืองแล้วก็กลับมาเล่ากันแบบนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะน้อง ใช่ กลับมาพอกลับมาแล้วเนี่ยก็นำสิ่งที่มันไม่ใช่วิถีของชุมชนจริงๆกลับมาและเหนืออื่นใดก็คือมันเป็นเรื่องราวที่มันไม่ได้มีความสืบทอดกันมาเพราะว่าพ่อแม่เองอ่ะก็อยากให้ลูกหลานเติบโตในสิ่งที่ดีไม่อยากให้มาลำบากเหมือนตัวเอง
ครับ อืม ครับ อื
ใจหนึ่งก็เลยพยายามที่จะให้ลูกหลานอยู่ในสังคม
ม อืม
คนละสังคมกับตัวเองเพราะนั้นพอเกิดการย้อนกลับไปมันก็เลยลงตัวกันไม่ได้ในบางโอกาส
ครับ อืม คือบางครั้งบางทีเขาเรียกว่ามันมันไม่ลงตัวนะครับคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้ลูกนั้นเอ่อ
ใช่ค่ะใช่ ใช่
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็หวังว่าออกไปภายนอกเนี่ยไปหาความรู้ไปอะไรไปเนี่ยแต่ว่าเอาจริ่งๆแล้วพอกลับมาบริบทมันต่างกัน
ใช่ค่ะใช่ ใช ใช่ค่ะน้องตรงนี้เห็นชัดมากแล้วด้วยสภาพโควิด
เออ
สิบเก้า ที่ผ่านมาเมื่อสองปีที่แล้วตัวนี้ตอบโจทย์เพราะกลายเป็นว่าตอนที่เรามาตั้งวงพูดคุยกันเนาะระหว่างชุมชนด้วยกันเราก็พบตัวอย่างดีๆที่เกิดขึ้นจากการที่ลูกหลานกลับคืนถิ่นกลับมา
ครับ <chuckles> อืม อื
แล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะที่เขาออกไปข้างนอกมามันไม่ได้มีความสุขที่แท้จริง
ม อาครับ
ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ถิ่นเกิดบ้านเกิดชุมชน
อืม ครับ
วันนั้นพอเห็นโอกาสเนี้ย พ่อแม่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเข้าทางแล้ว
เออ
ทำยังไงดีอะให้ลูกได้ซึมซาบซึมซับ
อืม
สิ่งที่มันมีเสน่ห์ของชุมชนจริงๆ
ครับ
ก็พยายามที่จะให้ลูกหลานเข้ามามีบทบาท
อืม ตรงนี้แหละครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
คือส่วนสำคัญมากว่า เอ่อ มองยังไงฮะ ให้คนในพื้นที่เนี่ยคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่
อ่า
หรือว่าคนที่เขาเรียกว่าเป็น
อ่า
เป็นผู้ใหญ่เนาะ ที่อยู่ภายในชุมชนเนี่ยเขาตระหนักรู้แล้วว่า
ใช่ค่ะใช่ใช่
เอ้ย ความจริงแล้วเนี่ย
ใช่
ทรัพยากรต่างๆภูมิปัญญาต่างๆในท้องถิ่นเนี่ยแหละ
ใช่
สำคัญมาก
อุดมสมบูรณ์ที่สุดค่ะแล้วมันเป็นทางรอดหนึ่งด้วยเมื่อถึงวิกฤตจริงๆวันนั้นตอนที่พี่ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันกับชุมชนบางชุมชนเนี่ยจะพบเลยว่าเขาก็พยายามที่จะใช้โอกาสตรงนี้บอกกับลูกหลานว่า
อา ครับ อืม
ถ้าเราจะอยู่รอดได้เราต้องฝึกที่จะเรียนรู้สิ่งที่เรามีและเข้าใจ
อืม ครับ อืมต้องเข้าใจก่อนเออ
และเข้าถึงเข้าใจและเข้าถึง
ครับ
ถามว่าเขาให้เข้าใจอะไรเขาก็ให้เข้าใจสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริงเข้าใจรากเหง้า
อืม ครับ
ภูมิปัญญาวิถีแล้วก็เราเรียกว่าวัฒนธรรมสภาพความเป็นอยู่เรียกง่ายๆเลยว่ากลับมาย้อนรอยและลึกถึงถิ่นเกิดของเราพื้นฐานพื้นถิ่นที่แท้จริงของเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมนะฮะ พออาจารย์พูดมาถึงจุดจุดนี้แหละครับ ที่ทำให้เราต้องยอมรับในความเป็นรากเหง้าของตัวเราเอง ในความเป็นท้องถิ่นตัวเราเอง
ค่ะใช่
ในความดีที่มีอยู่ในชุมชนของตัวเราเองเนี่ยตรงนี้ต้องเชื่ออาจารย์
ใช่ค่ะ
เพราะอาจารย์เนี่ยเป็นถือว่าเป็น
<laughs>
เป็นนักวิชาการวิทยาศาสตร์ถูกไหมครับ
ค่ะ
เราอยู่คณะวิทยาศาสตร์เนาะ
จริงๆพี่ต้องบอกว่าฟังดูแล้วเหมือนเอ๊ะไปเกี่ยวกับชุมชนได้ยังไงต้องบอกคุณอาร์ตอย่างนี้พี่ได้มีโอกาสทำงานให้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในฐานะเป็นผู้ช่วยอธิการบดีมากว่าสิบสี่ปี
เออครับ อืม ครับ โอ้
แล้วผู้ช่วยอธิการบดีของพี่มีหน้าที่ลงไปทำงานกับชุมชน
ครับ อืม
เราเรียกว่าการทำสร้างสุขชุมชน
ครับ
ภายใต้เงื่อนไขของการรับใช้สังคมเพราะนั้นพี่จึงมีโอกาสเข้าไปขับเคลื่อนชุมชนของที่จังหวัดสระแก้ว
ไปเจอของจริง
ไปเจอของจริงค่ะไปที่นครนายก
ครับ อืม
ไปเรียนรู้ไปเดินศึกษาเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนให้เกิดชุมชนคุณธรรมของที่สระแก้วอำเภอวัฒนานคร
ครับ นี่แหละครับอาจารย์
แล้วก็ที่อำเภอปากพีนะคะซึ่งเป็นไทยพวนนะคะน้อง
ครับ อื
น่ารักมากเลยวิถีคนพวนที่นี่แล้วที่สำคัญนครนายกอำเภอปากพีที่พี่ว่าเนี่ยได้รับการยอมรับว่าในอนาคตจะกลายเป็นชุมชนผู้สูงอายุ
ม โอ้ ครับ อืม อ
มากที่สุดเพราะว่าข้าราชการเกษียณทั้งหลายมีพื้นถิ่นอยู่ที่นั่นได้กลับไปอยู่ถิ่นเกิดตัวเอง
ืมครับ ก็อยู่ที่นั่น อา ครับ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยกำลังเข้ากับสังคมยุคใหม่เลยนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างมากมายเนี่ยในสังคมปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดความขัดแย้งกันเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะมีบางกลุ่มบางก้อนเนี่ยที่คิดถึงแต่เรื่องของเงินเป็นตัวหลัก
ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้เราถือได้ว่า
ใช่ใช่
ความสุขที่แท้จริงอ่ะมันอยู่กับความเป็นตัวตนของเราอา
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ที่พี่พูดถึงคนไทยพวนเนาะขออนุญาตกล่าวอ้างถึงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าวิถีของเขาจริงๆคนไทยพวนเนาะคนพวนเนาะ
ครับ ได้เลยครับ ครับ
เขามีวิถีของความพอเพียงน้องเขาไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งทุกสิ่งอย่างในชุมชนของเขาเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เขาทำทุกสิ่งที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้วิถีของเขาจึงเป็นวิถีที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ อืมครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาถือโอกาสเขาอยู่ใกล้กรุงเทพเนาะเขาก็พยายามจะสร้างพื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่เหมือนแหล่งเรียนรู้
อืม <chuckles>
ให้คนที่อยากเรียนรู้ว่าถ้ามีวิถีที่จะอยู่กับธรรมชาติ ภายใต้ของคุณงามความดี และความสามารถหรือศักยภาพของตัวเองเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างไร
ครับ อืม อืม
แล้วอยู่รอดปลอดภัยได้ด้วยในสภาวะโควิดที่ผ่านมา
อืม ครับ
ชาวบ้านมีความสุขค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นในสภาพที่บอกว่า เอ๊ะ จะอยู่กันได้อย่างไร เขาอยู่กันได้
เขาอยู่กันได้
เพราะเขาอยู่กันด้วยคุณงามความดีการเป็นผู้ให้และการเป็นผู้รับ
ครับ อืม ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าคำว่าคุณงามความดีเนี่ยคือการทำความเข้าใจกับบริบทกับตัวตนของเราเองด้วยนะครับแล้วก็ไปสอดคล้องกับเรื่องของว่าเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยทำไมเราจะอนุรักษ์ไว้ไปพร้อมกับการพัฒนาไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะใช่
มันไปควบคู่กันได้
ใช่ค่ะใช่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 
ขอให้เพียงว่าคำว่าคุณธรรมเนี่ยนะครับเออผลที่เกิดขึ้นผลที่เกิดขึ้นเลยครับว่า
พาไป ใช่
หลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจคำว่าพอเพียงผิดไปนะครับพอเพียงความจริงก็คือหมายถึงว่าเช็คสำรวจตัวเราเองความรู้ความสามารถเป็นอย่างไร
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะครับสิ่งที่มีอยู่เนี่ยเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะใช่
และให้อยู่ในกรอบที่เราพอเพียงแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะพัฒนาไม่ได้เราสามารถที่จะพัฒนาไปได้แล้วก็เติบโตขึ้นได้ด้วย
ใช่ น้องอาร์ตพูดถูก ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อย่างเขาเรียกว่าอย่างมีสติ
ใช่ค่ะน้องเป็นไปใต้ศักยภาพและความสามารถของตัวเราเอง
เออ ครับ
พี่พบเห็นตัวอย่างอย่างกรณีน้องคนหนึ่งเคยเป็นลูกจ้างอยู่ที่บริษัทวันหนึ่งรู้สึกว่าไม่มีใครดูแลคุณแม่
อืม ครับ อืม
ก็เลยหันเหชีวิตกลับไปอยู่ แล้วต้องไปปรับวิถีชีวิตใหม่
อืมครับ
จำได้ว่าเจอเขาครั้งแรกตอนที่เราลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะไปถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการมีชีวิตอยู่ภายใต้วิถีพอเพียง นั่งเป็นคนหน้าแล้วพยายามจะตามทุกครั้งที่เราไป
อืม
จนณวันนี้น้องทราบไหมคะ
เป็นไงครับ
แหล่งเรียนรู้เขาได้รับการยอมรับเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาในเรื่องของเกษตรพอเพียงของจังหวัดนครนายก
อืม อื ม
สวนทองมนค่ะ
ครับ
แล้วน้องนฤมลคนนี้ณวันนี้กลายเป็นต้นแบบของเกษตรพอเพียง
อืม
เขามีความขึ้นชื่อหลายเรื่องเรื่องสำคัญของเขาคือเขาเลี้ยงไก่
อืม ครับ
เขาเรียกว่าไข่ไก่อารมณ์ดี
อา
เป็นไข่ไก่ที่มีคุณภาพรับทานแล้วมันจะให้ความสุขและความอร่อย
ครับ อืมคือเอาจริงๆก็ถูกทางโภชนาการด้วย
ใช่ ถูกต้องเพราะเขาเรียนรู้เขาได้เรียนรู้จากคุณยายก็คือคุณแม่ว่าการเลี้ยงไก่เนี่ยต้องให้มันมีความสุข
อาครับ อื ม
อย่าไปขังมันไว้ในคอก
เออ โอ้นั่นมันเครียดนะ
อ๋อปล่อยให้มันเดินเป็นอิสระและให้กินแต่ของดีๆที่มีคุณค่ามีประโยชน์
ครับอืม อืม ซึ่งตรงนี้นะอาจารย์ความจริงแล้วเนี่ยคือวิถีชีวิตดั้งเดิมเลยนะสมัยเด็กๆเนี่ยผมเองเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดเนาะคุณตาคุณยายเลี้ยงไก่เนี่ยเราก็เก็บไข่เก็บอะไรมากินกันแบบนี้เออมันไก่อารมณ์ดี
อ่า ใช่ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะน้องใช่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  แล้วเขามีความสุขนะน้องน้องเชื่อไหมเวลาที่เราประชุมกันในชุกเช้าวันอาทิตย์นะภาพที่เราเห็นจากน้องนฤมลคืออะไรรู้ไหม
<laughs> ครับ อืม ครับ
อาจารย์ขาเดี๋ยวคุยไปด้วยเดี๋ยวมนขอให้อาหารไก่ไปด้วย
เออ
แล้วเราก็จะเห็นภาพของเขาอะค่ะในการกำลังให้อะ
เขาก็มีความสุขเลยแหละเอาจริงๆอะ
อุ้ยมีความสุขมากๆน้อง แล้วที่สำคัญนะน้อง
ครับ
คนที่สุขที่สุดคือใครรู้ไหมคะ
ใครครับ
คุณยายหรือคุณแม่คุณแม่ที่เคยเป็นคนซึมเศร้า
อืมก็คือ ครับ
ไม่พูดไม่จา พี่ยืนยันได้เพราะว่าพี่เอาลูกศิษย์ลงไปด้วยเพราะว่าพี่สอนหนังสือ
อืม ครับ
เรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีกับภูมิปัญญาท้องถิ่นพี่ก็ให้ที่เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ของนิสิตพี่เพื่อจะได้เรียนรู้ปรากฏว่าพอนิสิตไปนะคุณยายสนุกอ่ะ
อ
ถามตลอดว่าเมื่อไหร่ลูกๆนิสิตจะมา
ืม อ๋อ
นิสิตเองก็บอกเมื่อไหร่อาจารย์จะพาไปหาคุณยายในช่วงที่โควิดยังไม่มานะมันเลยเป็นลักษณะของสิ่งที่เราเห็นน่ะว่าความสุขมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกขณะ
ครับ อืม ครอบครัวอบอุ่นขึ้น
ใช่ค่ะใช่
สถาบันครอบครัวถือว่ามีความสุขขึ้น แล้วก็
มีความสุขค่ะใช
คือเหมือ่นกับว่าเราเองในคนที่เป็นสังคมเมืองนะครับ อย่างน้องๆเนี่ยนักศึกษานะครับเป็นสังคมเมืองเอง
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
ก็ได้ไปเติมเต็มในส่วนของที่ตัวเองสามารถเติมเต็มให้กับคุณยายนั้นได้
ใช่ ใช่ค่ะใช
แล้วก็คุณยายเองก็สามารถเติมเต็มในส่วนที่จะทำให้น้องๆเขาเออ
่ ใช่ค่ะใช่ มีความรู้หลายเรื่องราวที่นิสิตพี่เก็บเกี่ยวมาแล้วก็เอามาทำเป็นหัวข้อพิเศษ
ครับ ครับ
เอามาทำเป็น side project
อืม
สำหรับการศึกษาวิเคราะห์ในเชิงของวิชาการแล้วก็นำความรู้กลับไปมันก็เหมือนกับต่างคนต่างได้เป็นผู้ให้และเป็นผู้รับในเวลาเดียวกัน
ครับ ครับ นั้นมีความหวังแล้วอาจารย์เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเราเองเราก็อาจจะเป็นห่วงสังคมในปัจจุบันนี้เนาะบางครั้งบางทีเนี่ยเราก็เราก็มองว่า
ถูกต้องค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ ใช่
ในเรื่องของการสิ่งต่างๆเนี่ยที่เราอยากให้บ้านเมืองพัฒนาไปเนี่ยแต่บางครั้งบางทีเนี่ยคือพัฒนาด้วยวิธีการที่ว่าเราไปหยิบยกเอาจาก
ใช่ค่ะ ข้างนอก
ชาติตะวันตกข้างนอกอะไรอย่างเอาเข้ามา
ใช่ค่ะข้างนอก
แต่หลงลืมไปเลยว่าความจริงภายในบ้านเราเนี่ยแหละ
ใช่ ความรู้ในบ้านมีมากมายตัวนี้ค่ะน้องอาร์ตมันก็เลยเป็นเหตุทำให้เกิดที่มาของโครงการต่อเนื่องปีที่สอง
เออ ครับ อายังไงครับ
ศูนย์คุณธรรมก็เลยเห็นโอกาสที่จะให้พี่ได้สานต่อเพราะว่าจากการที่แล้วเนี่ยที่ประชุมแบบปิดท้ายกันด้วยการถอดบทเรียนร่วมกันแล้วก็มีเสียงดังๆของพี่คนหนึ่งพูดขึ้นมา
ครับ ว่า
น้องอาร์ตต้องรู้จักแน่เลยพี่ศิวโรจน์จิตนิยมอยู่ในโครงการพี่ด้วยพี่ศิวโรจน์ก็บอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ด้วยพลังของพวกเรา
<chuckles> อ๋อ ครับครับ <chuckles> เออ ครับ
ด้วยความรู้ที่พวกเรามีเรามาตั้งเป็นโรงเรียนชุมชนกันไหม
อืม นี่ไงเกิดขึ้นมาแล้ว
อ่านะคะ เลยเกิดขึ้นมาค่ะ
เออ จะถ่ายทอดเป็นแบบอย่างอย่างไรครับ
ใช่ค่ะก็เลยเป็นที่มาของการได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์คุณธรรมให้เปิดเป็นปีที่สองเป็นที่มาของการพัฒนาส่งเสริมโรงเรียนชุมชนต้นแบบ
อืม ครับ อืม
เราใช้คำว่าต้นแบบเพราะอะไรเพราะเรายังไม่กล้าที่จะรวบทั้งหมดมาเราก็เลยเอาอาสาละกัน
เพราะว่า อ๋อ ครับ
ที่สนใจเขาเรียกผู้กล้านะชุมชนผู้กล้ามาร่วมกัน
ผู้กล้าผู้กล้า เราต้องมีผู้กล้าก่อนครับ
มาร่วมกันค่ะมาร่วมกันออกแบบเพราะฉะนั้นโรงเรียนชุมชนต้นแบบที่จะเกิดขึ้นณอนาคตนะในอนาคตจึงเป็นโรงเรียนชุมชนต้นแบบที่ก่อเกิดจากวิธีการของการร่วมคิดร่วมทำร่วมออกแบบและร่วมสร้าง
อืม อืม ครับ อืม อืม
ของชุมชนทุกชุมชนเลย
ครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าตรงตามหลักประชาธิปไตยด้วยเลยนะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยด้วยสันติวิธีจริงๆ
ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะน้องแล้วก็มีคนถามว่าเอ๊ะอาจารย์แต่ในโรงเรียนในพื้นที่เขามีอยู่แล้วเราไม่ซ้อนทับกับเขาเหรอ
เออ <chuckles> ครับ
เราก็ใช้ชื่อเหมือนกันปรากฏว่าในกลุ่มพี่
อืม ครับ
ที่ประชุมกันทุกวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ตอนเช้าเก้าโมงถึงเที่ยงก็คุยกันบอกไม่ซ้อนทับเลย
อืม อืม
ในขณะเดียวกันมันบูรณาการกัน
อ่ามาช่วยกัน
ใช่ค่ะ
ร่วมกันครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเรามี น้องที่เป็นคุณครูเข้ามาร่วมด้วยเขาก็อยากมารู้ว่าเอ๊ะจะทำอะไรในชุมชนแล้วเขาเป็นครูอยู่ในโรงเรียนเขาจะร่วมอะไรได้
ครับ อืม ครับ
ปรากฏว่าเห็นหนทางร่วมกันว่าโรงเรียนชุมชนต้นแบบเป็นสถานที่ที่เกิดขึ้นภายใต้การมีส่วนร่วมของคนในชุมชน
อืม อืม
เอาอะไรมาเป็นองค์ความรู้ที่เราเรียกว่าหลักสูตรเนาะ
ครับ อาครับ
ก็คือเอาความรู้ของแต่ละคนทุกๆคนในชุมชนที่มีองค์ความรู้เป็นครูของโรงเรียนได้
อืม ไม่ต้องคิดอะไรใหม่เลยเอาพื้นฐานที่มีอยู่
ไม่ต้องคิด แต่มีข้อแม้นิดนึงน้อง
คือครับ
ความรู้นั้นจะเอามาถ่ายทอดได้ต้องปฏิบัติมาก่อน
อ่า ต้องทำให้ได้ด้วย
ปฏิบัติมาก่อนแล้วรู้ว่าสิ่งที่ปฏิบัตินั้นมันมีคุณงามความดีอะไร
อืม นี่แหละครับ
มันให้คุณค่าอะไร
ครับ
อ่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ถือได้ว่าความรู้ที่มีอยู่
ค่ะ
สิ่งสำคัญในก่อนที่เราจะเอาไปถ่ายทอดให้กับผู้อื่น หมายถึงว่าจะต้องปฏิบัติได้จริงนะครับ แล้วก็ต้องปฏิบัติแล้วด้วย อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ
ใช่
แล้วก็จะต้องอยู่บนพื้นฐานของคำว่าคุณงามความดีที่เกิดขึ้นสร้างให้ชุมชนนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
เรื่องราวของคำว่าคุณงามความดีนะครับ
ได้ค่ะได้
ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงหน้าครับทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันต่อครับ
การต่อต้านทุจริตเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องร่วมมือกัน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้นำมาใช้กับหลักการต่อต้านการทุจริต เพื่อสร้างฐานคิดจิตพอเพียงต้านทุจริตให้เกิดขึ้น เป็นแนวทางการปฏิบัติงานและพัฒนาวัฒนธรรมของหน่วยงานต่อไป จิตพอเพียงต้านทุจริตคือ S Sufficient ความพอเพียง เป็นการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์ใช้เป็นหลักพอเพียงในการทำงาน และป้องกันการทุจริตอย่างยั่งยืน T Transparent ความโปร่งใส เป็นการปฏิบัติงานบนพื้นฐานของความโปร่งใส ตรวจสอบได้ตามหลักปฏิบัติ ระเบียบ ข้อปฏิบัติ และกฎหมายด้านความโปร่งใส R Realize ตื่นรู้ คือมีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักรู้ถึงรากเหง้าของปัญหาการทุจริต ความตื่นรู้จะบังเกิด เมื่อพบเห็นสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการทุจริต O Onward มุ่งไปข้างหน้า มุ่งพัฒนาและปรับเปลี่ยนตนเอง ให้มีความเจริญก้าวหน้า บนฐานความโปร่งใส ความพอเพียง ร่วมสร้างวัฒนธรรมสุจริต N Knowledge ความรู้ พัฒนาองค์ความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เท่าทันกับสถานการณ์ทุจริต นำความรู้ไปใช้วิเคราะห์ และประเมินสถานการณ์ทุจริตได้ และ G Generosity ความเอื้ออาทร ความมีเมตตา มีน้ำใจต่อกัน บนพื้นฐานของจริยธรรมและจิตพอเพียง ไม่เอื้อต่อการรับ หรือการให้ประโยชน์ต่อพวกพ้อง รวมพลังป้องกันภัยทุจริต ด้วยจิตพอเพียงต้านทุจริต คนฉีดวัคซีนโควิดบริจาคเลือดได้ถ้าไม่มีอาการข้างเคียงให้เว้นหนึ่งสัปดาห์ ทุกโรงพยาบาลขาดแคลนเลือดชวนร่วมบริจาคโดยไม่ต้องกังวลทุกจุดรับบริจาคยกระดับการป้องกันโควิด
คุณผู้ชมครับด้วยสภาพเศรษฐกิจต่างๆนะครับรวมไปถึงรูปแบบต่างๆครับที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ส่งผลกระทบนะครับต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนครับซึ่งในเรื่องนี้เองนะครับหากพี่น้องประชาชนหากชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งในการปรับเปลี่ยนตัวเองครับก็จะทำให้รอดพ้นต่อปัญหาวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเศรษฐกิจทางด้านของสังคมถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับวันนี้ครับผมมีตัวอย่างดีๆครับจากชุมชนการเกษตรครับเมื่อมีวิกฤตการณ์ต่างๆนะครับผ่านเข้ามาครับทำให้เขานั้นมีการปรับเปลี่ยนแต่การปรับเปลี่ยนของเขาครับเขาเป็นการปรับเปลี่ยนโดยการพูดคุยกันซึ่งกันและกันภายในชุมชนครับแล้วก็หาหนทางหาวิธีแล้วก็หยิบยกในสิ่งที่มีอยู่ภายในชุมชนนั้นมาเพิ่มมูลค่าให้เกิดขึ้นมาได้นำพาให้ชุมชนนั้นรอดพ้นต่อปัญหาภัยวิกฤตต่างๆไปได้ครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในช่วงนี้ครับเราไปติดตามนะครับจากชุมชนคุณธรรมบ้านปางห้าปางห้าหน้าใสใฝ่ใจคุณธรรมกันที่จังหวัดเชียงรายครับ
ทำไร่ทำนารายได้มันบ่แน่นอน
ผลผลิตก็ได้พ่องบ่ได้หลาย
ถึงเวลาแล้วต้องเปลี่ยน
แล้วต้องเปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนจากชุมชนที่มีอาชีพทำการเกษตร มาเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชน เพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมค่ะ
ตั้งแต่มีการท่องเที่ยวโดยชุมชนทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
มีความสุข บ่เครียด บ่ต้องตากแดด อันนี้ปี้ปลื้มขนาดเลยเจ้า
จากการเป็นเครือข่ายธุรกิจคุณธรรม การใส่ใจและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ที่เป็นหัวใจหลักที่ทางชุมชนให้ความสำคัญ และอยากส่งต่อเจตนารมณ์ให้กับผู้ที่สนใจ และผู้ที่มาศึกษาดูงาน พร้อมปลูกฝังให้รู้จักกับการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ในส่วนของการส่งเสริมและขับเคลื่อนชุมชนนั้น กระผมในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มและเป็นแกนนำของกลุ่ม ก็อาศัยหลักการของการเสียสละ และอดทนในการทำงาน เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นเยี่ยงอย่างกับกลุ่มชาวบ้านที่จะได้ ทำงานร่วมมือร่วมใจ เพื่อเกิดความสามัคคี เกิดความเข้มแข็งและการพัฒนาที่ยั่งยืนกับชุมชนบ้านปางห้า
การที่ทุกคนมองเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน และเห็นประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นการขับเคลื่อนโครงการชุมชนท่องเที่ยวบ้านปางห้า ที่เปลี่ยนชุมชนให้เป็นชุมชนเข้มแข็ง สามารถนำไปต่อยอด และเป็นต้นแบบในการพัฒนาองค์กรอื่นได้อย่างยั่งยืน
เรามีการพัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนท่องเที่ยว จนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว และได้รับการโหวตติดหนึ่งในสิบสถานที่ห้ามพลาดเมื่อมาเชียงราย และเพิ่งได้รับรางวัลกินรีทองคำสาขาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ค่ะ
จากการประสานความร่วมมือทำให้ปัจจุบันคนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ครอบครัวมีความสุข คนในชุมชนมีความสามัคคี รักใคร่กลมเกลียวกัน และมีพลังที่อยากจะพัฒนาสิ่งดีๆในชุมชนให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ปางห้าหน้าใสใยไหมทองคำห้ามพลาด
คุณผู้ชมครับผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าการอนุรักษ์ไปพร้อมกับการพัฒนานั้นสามารถทำได้ครับเพราะว่าสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่ดีงามครับเราควรที่จะอนุรักษ์ไว้ไปพร้อมกับเรื่องของการพัฒนาต่อยอดครับแล้วก็ให้มีความสอดคล้องนะครับสมดุลกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ด้วยครับแล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างหนึ่งให้กับชุมชนของเราได้อย่างแน่นอนนะครับนี่ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับของชุมชนในการจัดการนะครับทำให้ชุมชนจากชุมชนการเกษตรเพียงอย่างเดียวครับก็กลับกลายมาเป็นชุมชนการท่องเที่ยวเพิ่มมูลค่าเพิ่มวิถีชีวิตต่างๆครับแล้วก็รายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับสามารถที่จะไปดาวน์โหลดกันได้นะครับในแอปพลิเคชัน Moral Touch ครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามชมกันต่อนะครับกับคุณธรรมคุณทำได้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ